สวัสดีจ้า
แทมแทมแทมแท
แทมแทมแทม
มในที่สุดนะครับผม
แหมยิ้มออกก็ดีนะ
เทสลานะครับว่าแน่ๆนะครับผมยังพวกเราไม่ลงนะครับผมเกือบเหมือนกัน
ไม่ลงครับผม
<laughs> เกือบน็อกคาล้อแม่งแล้ว แม่งอุตส่าห์มายกหน้าในปกเราให้ได้นะคิดดูนะ
ไอ้เหี้ย
มึงเอาเขาไปใส่ในรถเทสลาแล้วมึงให้เขายกล้อด้วยนะ
โอ้ย เออ
คือแบบไม่กลายเป็นเทสลาซิ่งอ่ะมึงคิดดูแล้วกัน ตอนนี้นะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้ผ่านช่อง Bangkokciaga City นะครับตอนนี้ช่องเรากลับมาแล้วครับ
อืม
100% นะครับผม
ครับผม
ตอนนี้เรานั่งทานข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งทำ
เพลง
เพลงกันนะครับคืออีกงานหนึ่งก็มีเรื่องเพลงด้วยแต่ว่าเดี๋ยวว่ากัน
ครับ อ่า
เอาเรื่องนี้ก่อนโอ้โหผมจะเล่าเริ่มจากเรื่องไหนดี วันที่12เอางี้ตั้งแต่โดนแฮ็กเลยมะ
อ่า ตั้งแต่โดนแฮ็กเลย
วันที่12ที่ผ่านมานะครับสักประมาณเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งนะครับผมอยู่ๆเราได้โดนแฮ็กช่องไปเลย
สัก เที่ยงคืนครึ่งได้อยู่ เออ
แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับ
เฮ้ย ผมเข้าไปเช็คในพวกข้อความ inbox เนี่ยแม่งมีคนเตือนเราเพียบเลยเว้ยพี่โดนแฮ็กโดนแฮ็กแต่เรานอนไง <laughs> เป็นร้อยข้อความอ่ะ
ไม่
แฮ็กเข้ามา
คือต้องบอกก่อนว่ากฎของเราเนี่ย6 โมงถึง1 ทุ่มเนี่ยต้องไม่ทำงานแล้ว
ไม่ทำงานแล้ว
ถ้าไม่ติดพันจริงนะ
อืม
สูงสุดคือ2 ทุ่มคือต้องไม่ทำแล้ว
อ่าทุกอย่างปิดหมด inbox อะไรไม่ตอบเลย
ทุกอย่างต้องจบ แล้วก็ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไม่เกินเที่ยงคืนเนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่ต้องแบบที่ต้องเคลียร์เนี่ยเราจะหลับแล้วไม่เกินเที่ยงคืนคือทุกคนต้องแยกย้ายเข้าห้องนอนไปแล้ว
อืม ใช่ คือใครปลุกผมก็ไม่ตื่นแล้ว
คือยังไงก็ไม่ตื่นแล้วก็ตื่นอีกทีนึงเจอกันประมาณเร็วสุดคือ6 โมงครึ่ง
อืม
ช้าสุดคือ8 โมง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เขาแฮ็กเนี่ยพวกเราเนี่ยหลับหมดแล้ว
หลับแน่นอน
โอ้โห
คนร้อยกว่าคนปลุกไม่ตื่นเลยนะ
อีเมลอะไรเนี่ยไม่มีแจ้งเตือนเลยนะ
ไม่มีเลย
เงียบเขาแฮ็กเงียบมากนะครับผมมาเหมือนช้างป่าผมบอกให้
ครับผม
เดินมาจะเหยียบ
<laughs> ตัวใหญ่ๆแต่ว่าเดินเนียน
ตัวใหญ่เดินเงียบกินเรียบนะครับผม
ๆครับผม
แล้วก็เราเสียช่องไปตอนแรกเราใช้
อืม
ทั้งหมดของวันที่12เนี่ยตั้งแต่ช่วงสักตั้งสติก่อนค้นกันว่าเราเสียช่องไปได้ แบบไหนยังไงเวลาเท่าไหร่นะครับตั้งสติกันก่อนกินข้าวกินอะไรนั่งสงบสติอารมณ์โดยที่แบบเราไม่โวยวายก่อนนั่งคุยกันว่า
อ่า แล้วก็ดูดิแม่งโดนอะไรบ้างโดนไปยังไงวะ
ประมาณสักบ่ายสองเราได้รวมตัวกันที่ห้อง
อืม
ของคนตัดต่อเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ไงอาจจะมาจาก PC ของน้องตัดต่อหรือเปล่ามันมาจากเครื่องไหนวะแต่ว่าไม่เป็นไรมาจากเครื่องไหนเอาไว้ก่อน
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้วเราช่วยกันหาก่อนแล้วก็ทำการกู้อีเมลที่ใช้เชื่อมต่อกับ
อืม
YouTube นะครับเป็นเวลา6 ชั่วโมงผมจำได้เราเหมือนจะได้อีเมลกลับคืนมาเนี่ยแต่ยังไม่เต็มที่เนี่ยสักช่วงมา2
อ่า
ทุ่ม
สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งถ้าจำไม่ผิด
ประมาณนี้นะครับเราเฮ้ยเริ่มเข้าอีเมลได้แล้ว
อืม
หลังจากนั้นนะครับเรายืนยันในการเข้าไปในช่องเราเนี่ย
อ่า
อีกสักแป๊บหนึ่งเราได้อีเมลคืนมาพร้อมช่องแบบไม่เต็มร้อยด้วยนะ
แต่ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าได้คืนมาแล้วแล้วเฮ้ยกันเว้ยพร้อมกันเฮ้ยได้เว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
แบบเฮ้ย ก่อนเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเข้าช่องได้เว้ยแต่ว่า สิ่งที่แม่งลอกคือพอเราเปลี่ยนชื่อเสร็จปุ๊บเหมือนแฮกเกอร์แม่งรู้แม่งเปลี่ยนชื่อกลับอีก
รู้ ไอ้เหี้ยสู้กันไปสู้กันมา
แม่งสู้ไปสู้มามึงปิดส่วนตัวกูไล่เปิดแม่งปิดอีกเอาอีลอนมัสมาไลฟ์สดอีก
<laughs>
<laughs> โอ้โหคือแบบเหมือนตอนสัก4 ทุ่มเนี่ยเราลองเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยกลับมาเป็นของเราได้แล้ว
อืม
โอเคเฮ้ยเราเหมือนจะได้ช่องกลับคืนมาแต่ว่าเหมือนตอนที่เราไลฟ์สดแล้วเราบอกว่าเฮ้ยมัน
มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์ 100% เนาะ
ใช่แล้วก็ถือว่ายังไม่สิ้นสุดแล้วกันเดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้ว่าเป็นแบบไหนคือวันที่
อืม ครับ
13นะครับผมหลังจากนั้นพอข้ามไปเนี่ยวันที่13เนี่ยเราก็เหมือนจะได้แล้ววันที่13ตื่นเช้ามาครับผม
ครับ ข่าวดีเลย
6:30 ข่าวดีครับได้รับจดหมายอันทรงเกียรติจาก
ตอนประมาณ
YouTube
เขาส่งมาประมาณสัก ตีสี่ครึ่ง ได้
ตี 4:18ผมจำได้คิดดูเลยกูจำได้ขนาด18อะ
อ่า <laughs>
นะครับผม ตี 4:18นะครับบอกว่าเราขอปิดช่องคุณอย่างเป็นทางการ
ครับ
เพื่อไม่ให้รบกวนต่อชุมชนและกฎของทาง YouTube นะครับผมก็คิดในใจว่าผมเพียดอะไร ผมเพียดอะไรแล้วก็
โอ้
เหมือ
อาแอนนา
นพอลื้อกันไปลื้อกันมาเนี่ยเราคาดว่าเราอะไปเปิดวิดีโอส่วนตัวสวนเพราะว่าตอนช่วงแฮกเกอร์เขาแฮกช่องเราไปเนี่ยมันปิดส่วนตัวหมดเลย
<laughs> อ่า เขา ไม่มีใครมองเห็นเลยในนั้นมีแต่อีลอนมัสอย่างเดียว
ไม่มีใครมองเห็นวิดีโออะไร ไลฟ์สดพูดแม่งทั้งวันนะไอ้เหี้ยพูดแม่งเรื่องเดิมทั้งวันนะแล้วทีนี้พอเราเหมือนได้ช่องมันเนี่ยเราก็ลองเปิดวิดีโอทั้งหมดแต่ว่าเปิดวันเดียวไป200วิดีโอ
อ่า คือตอนนั้นนะความรู้สึกของการเปิดอะคือเหมือนเราเปิดสู้แฮกเกอร์เว้ยเพราะเราเหมือนว่าเราโดนแฮกไปแฮกมาไง
ใช่ ใช่ทีนี้ทาง YouTube ก็เล็งเห็นว่ามันผิดปกติ
ครับ
ปิดช่องแม่งเลย
เหมือนมีคนมาทะเลาะกันแล้วเขาเป็นกรรมการ ยังหาคนผิดไม่ได้ผมจัดการเอง
ใช่ เขาก็เลยแบบว่าเขาเลยเป็นคนตัดสินเขาเลยเป็นคนยกมือ
ครับ อ่า
ในเสียงข้างน้อยเพื่อผมเอาเลย
เอ้ย ได้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไร
YouTube บอกเพราะว่าผมขอปิดสวิตช์ <laughs> ลบล้างแม่งให้หมดเลยแล้วทีนี้นะครับเราก็ตื่นมาด้วยความต้องตั้งสติละ
อ่า
ต้องนิ่งที่สุดอยู่กับมันให้ได้รู้ว่าเฮ้ยแม่งไปจากเราเนี่ยอีกรอบหนึ่งละ
แต่อันเนี้ยมันจะหนักกว่าอันเมื่อวานเพราะว่าอันเมื่อวานแฮกเกอร์เรารู้ว่ามีวิธีสู้ได้
นิ่งที่สุด หนักกว่า ใช่แล้วเรารู้ว่าเนี่ยช่องกูอยู่ตรงเนี้ยแม่งสู้ได้แน่
อ่า พอเช้าวันที่13เนี่ยเป็นทาง YouTube ไง
ปิดช่องไปเลยแล้วหายไปตลอดกาล
แม่งคือเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ปิดสวิตช์อีก200กว่า200กว่าวิดีโอ
ซึ่ง 200 กว่าวิดีโอใช่200กว่าวิดีโอพอเราอีเมลนั้นอ่ะไม่ได้เป็น
อ่า <laughs> อ่า
partner YouTube ใช่ป่ะ
อืม
รวมถึงแบบฟอร์มที่เราต้องกรอกด้วยมันจะเปลี่ยนไป
มันจะไม่อยู่ในมือเราแล้วมันจะไม่มีอะไรขึ้นที่เราเลย
ใช่ เราก็กรอกไปได้ตามที่เขาให้มาเราก็รอไปสักพักหนึ่งจนเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับคือเครียดของเราเนี่ยไม่เท่ากับว่าเศร้าโวยวาย
อ่า ครับ
แล้วก็ซึม
อ่า ไม่ใช่
เครียดของเราคือเรานิ่งอยู่กับตัวเองสังเกตตัวเอง ดูการจากไปของมันแล้วก็ถ้าเรายังจมอยู่กับมันเนี่ยเราไปไหนไม่ได้แน่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อยๆหาทางเริ่มใหม่
ไม่ได้แล้ว อืม
แล้วแต่ว่าระหว่างที่เรายอมรับในการจากไปของมันเนี่ยเราต้อง ไม่ใช่วางเฉยนะดูว่าวิธีไหนที่จะได้คืนมาใกล้เคียงการได้คืนมาที่สุดเราก็ปรึกษาคนนู้นคนนี้สุดท้ายมันยังไม่ได้เว้ย
อืม ยังไงก็ไม่ได้ไม่มีเขาว่าจะได้คุยกับวงในด้วยนะ
จน ทีนี้ครับวันนี้วันที่
19
19นะครับผมวันนี้ ประมาณ 11 โมง
อืม
ถึงเที่ยงเนี่ยมีไลน์มาไลน์หนึ่ง
ครับ
คนนี้เนี่ยชื่อพี่บูมเขาเคยทำงานร่วมกับผมใน MCN ที่ผมเคยอยู่เมื่อก่อน
อ่า
ครับและทีเนี้ยเขาก็ทักมาเห็นช่องพี่อ่ะโดนแฮ็กก็เลยแบบว่าเดี๋ยวบูมมาช่วยดูให้ผมบอก
อ่า
ช่วยดูหน่อยครับแล้วเขาก็ส่ง เหมือนแบบฟอร์มให้เรากรอก
อืม
แล้วซึ่งแบบฟอร์มเนี้ยมันเหมือนถ้าไม่ใช่ partner หรืออีเมลที่เป็น partner กับ YouTube หรือถ้าไม่ใช่ MCN เนี่ยจะได้แบบฟอร์มเนี้ยมายากมาก
มันจะตรงเข้าไปในลิงก์นั่นเลยถูกป่ะ
ใช่ ใช่ตรงแล้วก็
มันจะตรงถึงเลย
รายละเอียดทั้งหมดอะที่เขาให้เรากรอกอะจะยืนยันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวันที่ที่เราเปิดคลิปล่าสุดเนื้อหาเป็นแบบไหน URL ช่องคืออะไรบัญชีเลขรหัสที่ผูกกับ
อืมอืมเออเออเออ
Google AdSense คือมึงต้องเล่าให้ละเอียดจนแบบเหมือนแบบพอเขียนไปทั้งหมดนะครับโหพี่บูมก็ช่วยดีมากจน2โมงเราส่งเข้าไป2โมงครึ่งเราส่งไปแล้วมันก็ยังเฉยๆอยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเราทำดีที่สุดละ
อธิบายแบบ อืม อ่า
เราปล่อยแล้วเราก็มาคิดเรื่องว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันต่อดีนะครับให้มันอยู่ในแผนที่เราวางไว้ว่าเราเริ่มสร้างช่องใหม่ช่อง
จะ อืม อืม
preset ใหม่แบบไหนอ่ะเดินหน้ากันต่อนะครับผมเสร็จตอน4โมง
ครับ
4โมงครึ่งอะไรประมาณนี้ป่ะประมาณนี้ครับ
ประมาณโดยประมาณนี้
Google YouTube นะครับส่งอีเมลว่าเราได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งคุณโดนเข้าแฮ็กช่องจริงๆ
คือตรวจสอบทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณไม่เข้าข่าย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราได้ทำการ
ตรวจสอบ
เคลียร์อีเมลหรือว่าทุกอย่างที่ผิดปกติออกไปให้หมดแล้วก็ได้คืนช่องของคุณเนี่ยคืนมาแล้ว
คือเรารู้แล้วว่าคุณเป็นเจ้าของจริงตัวจริง
ใช่แล้วเราก็เข้าไปดูครับไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองครับ
ครับ
แม่งเด้งเข้ามาในระบบทั้งหมดเลยปุ๊บ
ทุกอย่างที่มันหายไปวันนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
มันคืนมาเหมือนเดิมครับเนี่ย
เท่ากับว่าเสื้อเราทำ
เฮ้ย <laughs> นี่ผมทำเสื้อรอนะเนี่ย
<laughs> อันนี้คืออะไรวะหน้าปกมัน
อ่า
หน้าปกที่เราโดนแฮกเกอร์
ครับที่มันตั้งไว้อ่ะ
เนี่ยที่เราบอกว่าเขาเอาแฮกเกอร์มาซิ่งนะ <laughs> ที่เอารถเทสลามาซิ่งนะครับเราก็เขียนว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับผม
อืม
ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox ก่อนเพราะยังไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> เอาตรงยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับเอ้า ช่อง Bangkokciaga City ได้กลับมาอย่าง
กลับมา สมบูรณ์อันนี้คือสมบูรณ์ 100% แล้วป่ะ
สมบูรณ์ 100% ครับ
คุณยืนยันอีกทีนะ
สมบูรณ์โภชนาเลย
สมบูรณ์
100%
สั่งปลาพงให้พี่หน่อย
โอ้โหหิวนี่ปูอบวุ้นเส้นเลย คืนมาแล้ว 100% แล้วก็ก่อนอื่นหลังจากที่เรามาบอกกล่าวในวันนี้นะครับถ้าใครโดนเนี่ยเราอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้
อืม
พยายามอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเองให้ดีที่สุดให้ดีที่สุด
ควบคุม เขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์
ควบคุมอารมณ์สติให้ดีที่สุด
ครับ
เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อเอาสมองเวลาที่เราเครียดมากๆเนี่ยมาคิดทางแก้ปัญหาหรือว่าทางไปต่อ
อืม อ่า
นิ่งที่สุดอย่าเพิ่งตีโพยตีพายโวยวายใดๆทั้งสิ้นเพราะว่านั่นจะทำให้เรานั้นเสียพลังงานของระบบความคิด
อ่า ระบบร่างกายด้วย
ระบบร่างกายเราจะเพลียเราจะเหนื่อยกับการที่ต้องโวยวายตีโพยตีพายหรือว่าลนลานให้ร่างกายมันเกร็ง
ทุกอย่าง อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนิ่งเพื่อที่จะแก้ปัญหาแล้วไปต่อ
ครับ
เราทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็ทิ้งเมื่อวานเอาไว้
อืม ครับ
ผลของเมื่อวานที่เราทำเนี่ยจะมาสู่วันนี้เหมือนที่เราเดินหน้าต่อได้แบบว่าทุกคนบอกว่าบางคนบอกโหแม่งโคตรเข้มแข็งเลยแต่ว่าคือจริงๆอ่ะไม่ใช่เราไม่เครียด
อืม อืม
ไม่ใช่เราไม่เสียดายแต่หมายถึงว่าถ้าเราจมกับเมื่อวานเนี่ยวันนี้เรา
เราก็เดินไม่ได้เราไม่แรงมันไม่พออ่ะเออ
ใช่ เท่ากับว่าโหมันก็จะแย่ไปหมดแค่อยากจะแบบว่านำประสบการณ์นี้มาบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งแบบไปโพยตีพายหรือคิดลบ
เอออย่าเพิ่งสติหลุดเออใช่
จนเกินไปผมว่านำพลังทั้งหมดเนี่ยมาต่อสู้กับวันพรุ่งนี้
ครับ
วันนี้และพรุ่งนี้ ก่อนอื่นขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูช่องทุกคนครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆนะครับผมการกลับมาครั้งนี้เนี่ยอยู่กับมันแบบเห็นคุณค่าแต่ว่าก็อย่าลืมว่ามันมีมาแล้วเดี๋ยวมันมีไป
ขอบคุณครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดตั้งใจทำให้ดีที่สุด
ประณี ตที่สุด
ปณีตที่สุดนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่แบบโหเสียดายไปกับเรามากๆขอบคุณคนดูช่องก่อนเลย
ครับ แล้วก็คนที่ ที่กลับไปสนับสนุนช่องใหม่ด้วยนะ
นะครับ โอ้โหแล้วเดี๋ยวช่องใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมขอวางแผนว่าจะเป็นอะไรดี
โอ้โห อืม
แต่ว่าไม่ทิ้งช่องใหม่แน่นอนเมื่อกี้เราเปิดมาแล้วเราอาจจะทำเป็นแบบนั่งคุยพอดแคสต์หรือที่อะไรที่แบบเรื่องที่เราสนใจลองดูไหมเดี๋ยวว่ากันแต่ไม่ทิ้งช่องใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็ขอบคุณกลุ่มแรกๆเลย
ครับ อ่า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  ครับ ครับผม อืม
ที่เราบอกไปในช่องใหม่นะครับคือ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่แบบว่าสอบถามมาก็เขาคงเป็นห่วงแหละอยากรู้ว่าเราเป็นแบบไหนนะครับก็มีอีเตอร์โอ๊ต
อืม นักกล้าม
ช่องนักก้าหมื่นแคลนะครับ
แล้วก็กุ๊กขี้เมา
กุ๊กขี้เมามี
พี่พีทอีทแหลก
สอบถามมาคือพี่พีทอีทแหลกนะครับ
อืม
เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเนาะ
เออใช่
ที่แบบว่าสอบถามมาว่ามันเป็นยังไง เรื่องราวเป็นไงนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยเราจำได้แน่นอนนะครับขอบคุณมากๆสำหรับมิตรภาพในครั้งนี้
อืม ครับผม
นะครับผม ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเห็นคลิปนี้เท่ากับว่า
ทุกอย่างกลับมาแล้ว
เราทั้งหมดได้กลับมาแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเดี๋ยวปีนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆแน่นอนนะครับซึ่งเราดีลไว้แล้วตอนแรก
ครับผม อืม อ่า
เมื่อวานเราไปดีลไว้แล้วคือการเลี้ยงอาหารหรือว่ามอบทุนการศึกษาหรือว่ามอบ
อาหาร
ชุดกีฬาให้น้องๆเด็กๆนะครับที่โรงเรียนไหนเดี๋ยวเรามาบอกอีกทีนึงทำร่วมกับน้องเต้ยหมู่บ้านไซเบอร์
อ่า อืม ที่ ที่อุทัย
นะครับหมู่บ้านน้ำตกไซเบอร์นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาบอกกันว่าวันไหนเผื่อมีเพื่อนๆสนใจนะเอาวันนี้ยินดีปรีดาก็สมควรยินดีปรีดามันครับ
อืม ครับ ครับผม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว วันสองวันนี้พยายามจะอัพคลิปให้เร็วที่สุดครับขอบคุณมากขอบคุณฝากสนับสนุนเราด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับแฮกเกอร์ครับเสื้อแฮกเกอร์
โหเสื้อเก่ายังไม่ส่งเลยเอาเสื้อใหม่เลย
<laughs> เสื้อใหม่มาอีกแล้ว <laughs> เอาไปครับ
ครับผมครับ